พี่พีทครับ ไอ้เครื่องทะลุมิติของพี่เนี่ยมันใช้งานได้จริงๆงั้นเหรอ ผมอยากลองดูจังเลยนะ่ะ เจ้าต้นกล้าอย่าเข้าไปยืนมั่วซั่วแบบนั้นออกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย พี่พีทครับช่วยด้วย แล้วนี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เราทะลุมิติมาแล้วงั้นเหรอ สวยละสิ มันดันใช้งานได้จริงๆด้วยแฮะ ทำยังไงดี เราต้องรีบกลับไป หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าผู้บุกรุก แย่ละสิฉัน มีพวกทหารด้วยอะ แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก เข้าไปพบองค์ราชากับพวกข้าเดี๋ยวนี้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกนะ ข้าปล่อยเจ้าไม่ได้หรอก เพราะเจ้าน่ะเป็นผู้บุกรุกเข้ามายังสถานที่ต้องห้ามแห่งนี้ เอาล่ะ เจ้าบอกข้ามาว่าเจ้าเป็นใคร องค์ราชาทรงถามเจ้า ทำไมไม่รีบตอบ คือผมหลงทาง เหตุใดเจ้าไม่ใช้คำราชาศัพท์กับท่านองค์ราชา คือว่ากระหม่อมเป็นคนที่มาจากมิติอื่นและหลงทางมายังที่แห่งนี้พะยะค่ะ เป็นคนมาจากที่แห่งอื่นงั้นเหรอ วันนี้ข้าไม่มีเวลาที่จะมาฟังเรื่องตลกของเจ้าซะด้วย พาเจ้านี่ไปขังไว้ก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย อยากกลับบ้านจริงๆเลย ฉันไม่น่าซีซัวเข้าไปในเครื่องบ้านั่นเลย ทั้งๆที่พี่พีทอ่ะก็เตือนแล้วอ่ะ กระหม่อมได้นำตัวมันไปขังไว้ที่คุกใต้ดินแล้วพะยะค่ะองค์ราชา และได้พบเครื่องมือประหลาดติดตัวมันมาด้วยหนึ่งชิ้น นั่นมันเครื่องมืออะไรกัน ดูแปลกตาดีจัง นี่พี่ ช่วยให้ผมได้ออกไปจากที่นี่หน่อยเถอะ นายพูดอะไรของนาย คำสั่งขององค์ราชาน่ะเป็นสิ่งที่ขัดไม่ได้ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ เจ้าหญิงของอาณาจักรนี้น่ะทรงเบื่ออาหาร ในวันมะรืนเนี่ยจะมีการแข่งขันทำอาหารเพื่อเจ้าหญิง ถ้าเจ้าชนะการประลองได้น่ะ องค์ราชาก็คงจะปล่อยเจ้าออกมาแหละ ผมจะลงแข่ง พี่ช่วยไปบอกองค์ราชาให้ผมด้วย อย่างเจ้าเนี่ยนะ จะลงแข่งประลองการทำอาหารน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เถอะหน้าพี่ช่วยไปบอกให้หน่อยนะ กระหม่อมมีเรื่องที่จะต้องมาทูลกับองค์ราชาพะยะค่ะ เนื่องด้วยเจ้านักโทษคนนั้นมีความประสงค์ที่อยากจะลงแข่งการประลองทำอาหารเพื่อเจ้าหญิงพะยะค่ะ ก็น่าสนุกดีนี่ ถ้าเจ้านั่นสามารถชนะการประลองได้แล้วก็ข้าจะปล่อยมันไป และคืนเครื่องมือประหลาดประหลาดนี้ให้กับมันด้วย เอาล่ะ วันประลองมาถึงละ วันนี้เราจะต้องทำให้ได้ ถึงฉันจะทำอาหารไม่เก่งนะ แต่มันมีอยู่เมนูนึงนะ ที่เป็นของกินเล่นที่ฉันทำได้ดีเชียวล่ะ เรื่องของเรื่องนะตอนฉันเด็กๆเนี่ย แม่ฉันขายอยู่ แล้วก็ใช้ฉันทำประจำเลยอะ แต่เรื่องนั้นไม่ได้สำคัญหรอก ฉันคิดว่าคนในมิติเนี่ยน่าจะไม่เคยกินแน่ ท่านพ่อเพคะ ดูน่าสนุกจังเลยค่ะ ลูกอยากรู้จังเลยว่าเขาจะทำอาหารแบบไหนมาให้กับลูกบ้าง ใช่ โดยเฉพาะเจ้านักโทษนั่น ถ้ามันทำไม่ได้ พ่อจะประหารมันซะ อาหารของกระหม่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ นี่มันอาหารอะไรกัน กลิ่นก็ดูแปลก เราไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งนี้คือมะม่วงน้ำปลาหวานพะยะค่ะ มะม่วง เจ้าหมายถึงผลไม้สีเขียวนี่เหรอ มันเปรี้ยวไม่ใช่หรือ อย่างเนี้ยมันจะอร่อยได้ยังไง แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะท่านพ่อ ท่านพ่อเองก็ลองชิมดูสิเพคะ อร่อยจริงงั้นหรือลูกหญิง ชิมดูเถอะเพคะท่านพ่อ มันก็รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ย พ่อไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย และผลสรุปในวันนั้น ต้นกล้าก็ได้ชนะการประลองอย่างสวยงาม เจ้าทำได้ดีมาก ข้าจะให้ท่านพ่อปล่อยเจ้า แต่ก่อนเจ้าจะไป ข้าอยากขอให้เจ้าช่วยสอนพวกสาวใช้ทำเมนูนี้ที กระหม่อมน้อมรับบัญชาพะยะค่ะ ต้นกล้าได้สอนพวกบรรดาสาวใช้ในวังให้ทำมะม่วงน้ำปลาหวาน คงพอทำได้แล้วนะ และนอกจากนี้เขาก็ยังเสนอเมนูอื่นๆที่เขาพอทำได้ให้กับเจ้าหญิงอีกด้วย ทำให้เจ้าหญิงผู้เบื่ออาหารกลับมากินอาหารได้มากขึ้นเหมือนเดิม ข้าล่ะเสียดายจริงๆที่เจ้าน่ะจะต้องจากไป ถ้าเจ้าอยู่นะข้าจะให้เป็นพ่อครัวใหญ่ประจำวัง ในที่สุดวันนี้ฉันก็ได้กลับบ้านสักที โทรศัพท์ ใช่แล้ว เครื่องนั่นควบคุมด้วยโทรศัพท์ เราต้องลองดู สำเร็จ ฉันกลับมาบ้านได้แล้ว ต้นกล้า ในที่สุดแกก็กลับมา พี่เป็นห่วงแกมากนะ ผมก็นึกว่าผมจะไม่ได้กลับมาซะแล้วอ่ะพี่ พี่เชื่อไหม ผมน่ะไปโผล่ที่โลกต่างมิติ เกือบจะถูกฆ่า แต่ที่น่าตลกนะ ก็คือมะม่วงน้ำปลาหวานของแม่เราอะช่วยชีวิตผมเอาไว้นะสิ <laughs> อย่างนั้นเหรอ งั้นแกก็ต้องขอบคุณแม่เราให้มากๆนะ เฮ้ย ไอ้ต้นกล้านะไอ้ต้นกล้า อกหักอีกแล้วโดนเทอีกแล้วทั้งปีเลย ทุกวันเนี้ยฉันจะ up level เป็นพญานกอยู่แล้ว แต่เรานี่มันบ้าหรือเปล่าวะ อกหักแล้วยังมาร้องเพลงอกหักซ้ำเติมตัวเองอีก ขอพี่พีทไปต่างโลกแก้เซ็งดีกว่า ก่อนจะไปเราไปเสริมหล่อสักนิดนึงแล้วกัน ว่าแต่วันนี้เราจะตัดทรงไหนดีนะ โชคดีจัง วันนี้ไม่มีลูกค้า เราก็ไม่ต้องมานั่งรอ อ้าว สวัสดีค่ะ คุณต้นกล้า วันนี้จะมาตัดผมทรงอะไรดีล่ะ ทรงไหนที่มันตัดแล้วหล่อก็ตัดตัดไปเถอะครับ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่จัดให้ เอาให้หล่อที่สุดเลย ดีครับดี เอาให้หล่อจนสาวๆจำบ้านเลขที่ไม่ได้ไปเลยนะ คุณต้นกล้ามาเสริมหล่ออย่างนี้ แสดงว่าคงจะมีนัดเดทกับสาวสินะคะ โหยอย่าพูดตอกย้ำผมเลยครับพี่ เห็นผมหน้าหล่อๆอย่างเนี้ยเพิ่งจะโดนเทมาหยกๆเลยล่ะ แต่ว่านะ พูดถึงจริงๆแล้วพี่ก็น่ารักดีนะครับ ไม่คิดอยากจะมีแฟนเป็นรุ่นน้องบ้างเหรอ <laughs> นี่กำลังจะจีบพี่เหรอคะ เสียใจด้วยนะคุณต้นกล้า พี่น่ะเป็นเลสเบี้ยนค่ะ เฮ้ย อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้จีบอีกแล้วสิเรา เซ็งจัดประหลัดบอกเลย ไปต่างโลกดีกว่า พี่พีทครับ ผมขออนุญาตใช้เครื่องทะลุมิติของพี่ไปเที่ยวต่างโลกสักวันหนึ่งนะ ผมเซ็งมากๆเลยอะช่วงเนี้ย ยังไม่เข็ดอีกหรือไงต้นกล้า คราวก่อนก็เกือบตายแล้วนะ เอาหน้าครับพี่ ผมมันพวกดวงแข็ง เฮ้ย ไอ้น้องชายคนนี้นี่ นี่เราวาร์ปมาที่บ้านใครกันวันเนี้ย นั่นผู้หญิงนี่นะ นายเป็นใครอะไอ้โรคจิต นายเป็นพวกถ้ำมองใช่ไหม มาแอบดูฉันอาบน้ำงั้นเหรอ ฟังผมก่อนใจเย็นๆนะครับ คือผมไม่ได้มาแอบดูคุณอาบน้ำ แต่อยู่ๆไอ้เครื่องนั่นมันก็พาผมวาร์ปมาที่นี่อ่ะ ตามฉันมานี่เลย นายโรคจิต นายกับฉันน่ะมีเรื่องต้องคุยกัน เย็นไว้ครับ คุณผู้หญิง ฉันจะถามอีกครั้งนะ นายเป็นใคร ทำไมอยู่ๆก็มาโผล่ที่หลังบ้านฉัน คือผมจะบอกคุณยังไง ผมไม่ได้โกหกนะ ผมทะลุมิติมาจริงๆอ่ะ คือไอ้เครื่องนั่นน่ะ พี่ชายผมเป็นคนประดิษฐ์ขึ้นมา นายคิดว่าแต่งเรื่องแล้วฉันจะเชื่องั้นเหรอ เดี๋ยวนะมีแขกมาหาฉันนายอย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะ ครับผมไม่ไปไหนหรอกดุจังเลย พิงกี้เกิดเรื่องขึ้นในเมืองแล้วอ่ะฉันว่าฉันคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะฉันจะต้องอพยพไปอีกเมืองนึงแล้วนะ ใจเย็นๆก่อนเจนนี่มันเกิดอะไรขึ้นเธอค่อยๆเล่า ไอ้คนพวกนั้นน่ะสิมันมาเผาไร่ที่ อะไรนะอีกแล้วงั้นเหรอ คนพวกนี้นี่ทำไมมันถึงได้จิตใจโหดร้ายแบบนี้นะ คุณ มันเรื่องอะไรกันเหรอช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือนายมาคัสแน่นอนเลย นายนั่นน่ะเป็นลูกชายของคนที่มีอิทธิพลมากๆในเมืองนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเขามาทำความเดือดร้อนให้กับคนในเมืองแบบนี้อยู่เสมอเลยงั้นเหรอ ก็ใช่น่ะสิไม่มีใครที่กล้ายุ่งกับเขาหรอก เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองถ้าเราไปสู้ตรงๆด้วยการต่อสู้ ก็คงจะแพ้ราบคาบกลับมาแน่เลยแล้วเราจะช่วยเขายังไงกันดีนะ นี่คุณพอจะรู้ไหมอะว่านายมาคัสอะไรนั่นน่ะ ชอบกินอาหารรสไหน นายนี่ถ้าจะบ้ามาถามเรื่องอะไรไร้สาระแบบนี้จะทำอาหารไปถวายมันหรือไงอย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิคุณผมกำลังคิดวิธีแก้ปัญหาให้กับคนที่นี่อยู่นะแต่มันเป็นวิธีการในแบบของผม ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่านายจะทำอะไรอ่ะเอาเป็นว่าฉันจะบอกแล้วกัน เท่าที่ฉันรู้มานะนายมาคัสน่ะกินแต่อาหารรสหวาน หวานเท่านั้น พอใจหรือยังล่ะคราวนี้ฉันบอกหมดแล้วนะ สวัสดีครับคุณมาคัสใช่ไหม ใช่ แกเป็นใครอ่ะมาทำอะไรที่บ้านของฉัน ผมชื่อต้นกล้าผมอยากจะมาเจรจาต่อรองกับคุณน่ะ แกคิดว่าแกเป็นใครวะ กล้าที่จะมาเจรจาต่อรองกับคนอย่างฉันน่ะ ผมไม่ต้องการให้คุณไปรบกวนชาวเมืองแบบนั้นอีกน่ะ แล้วทำไมฉันจะต้องฟังแกด้วยวะ แกมันมีดีอะไรผมมันก็ไม่ได้มีดีอะไรหรอก แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปต่อกรอะไรกับคุณด้วยเพราะคนอย่างผมน่ะไอ้เรื่องต่อสู้มันกากเอามากๆเลยแต่ผมมีข้อเสนอ ผมต้องการให้คุณแข่งกินอาหารกับผมเมนูหนึ่งใครทานหมดก่อน คนนั้นชนะ แกนี่มันน่าสนใจดีนะ ก็เอาสิข้อเสนอง่ายๆแบบนี้น่ะ ถ้าแกแพ้แล้วก็ฉันจะเหยียบแกให้จมดินเลย พูดแบบนี้เป็นอันว่าคุณตกลงนะคุณมาคัสตกลงแล้วห้ามคืนคำเด็ดขาดล่ะ ย่อมได้อยู่แล้วไอ้หน้าจืด เอาละดูสิ ถ้าเจอส้มตำรสเด็ดสุดแซ่บของนายต้นกล้าเข้าให้ จะทำหน้ายังไง ก็ถือว่ายังโชคดีนะเนี่ย ที่ต่างโลกแห่งนี้ยังมีวัตถุดิบที่พอจะทำได้อยู่ นี่เท็ดดี้ เดวิด ฉันหวังว่าอีตาคนนั้นน่ะคงจะทำสำเร็จนะ นี่มันอาหารบ้าบออะไรของแกวะเนี่ย พริกเต็มไปหมดแบบเนี้ย โถเอ้ย คุณมาคัส คุณน่ะไม่รู้อะไร มันอร่อยมากๆเลยล่ะ เจอสูตรเด็ดของนายต้นกล้าเข้าให้ ก็มาลองดูแล้วกัน คำแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นไรหรอก แต่คำต่อไปอาจจะวิ่งไปกินน้ำแทบไม่ทันเลยก็ได้ เฮ้ย นี่แกทำบ้าอะไรให้ฉันกินวะ ทำไมมันเผ็ดแบบนี้ล่ะ อะไรกันเนี่ยคุณมาคัส แค่นี้ก็เผ็ดน้ำหูน้ำตาร่วงซะแล้วเหรอ หรือว่าคุณจะยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้เลยดีไหมล่ะ ไม่มีทางซะหรอก แต่ทำไมแกถึงยังกินชิวๆแบบนั้นอยู่ได้วะ โถโถโถ คุณมาคัส คุณน่ะไม่รู้อะไร ที่บ้านผมน่ะเขากินกันเป็นประจำเลย มันมีอาหารแบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยเหรอวะ ทำไมมันเผ็ดอะไรขนาดนี้เนี่ย เกิดมายังไม่เคยกินอะไรเผ็ดขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันไม่ไหวแล้วนะ ย่อมได้ ถ้าคุณไม่กินต่อ ผมถือว่าคุณแพ้แล้วนะ ในเมื่อคุณแพ้ก็ห้ามไปยุ่งรบกวนกับชาวเมืองอีก <laughs> นายนี่มันเหลือเกินจริงๆ เออ ฉันไม่ไปยุ่งแล้วก็ได้ ยอมแพ้ก็ยอมแพ้ ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างล่ะคุณ ยอดเยี่ยมไหม ผมน่ะ ก็นะ ถึงแม้ว่านายจะดูติงตองไปสักหน่อย แต่วิธีการของนายก็ได้ผลเกินคาดแฮะ เอาเป็นว่าฉันเชื่อแล้วนะ ว่านายน่ะ มาจากโลกอื่นจริงๆน่ะ ฉันจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ ฉันชื่อพิงกี้ นายชื่อต้นกล้าใช่ไหม ใช่ครับ ผมชื่อต้นกล้า ฉันต้องขอบคุณนายมากๆเลยนะ ที่ช่วยเหลือชาวบ้านเอาไว้น่ะ ว่าแต่ฉันเห็นนายหน้าแดงตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไม่สบายหรือเปล่าน่ะ เปล่า ผมไม่ได้เป็นอะไรหรอก เพียงแต่คุณมายืนใกล้ๆ แล้วก็ชมผม ผมก็เลยเขินน่ะ แต่เรื่องนั้นช่างก่อนเถอะ คือเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปก่อนแล้วนะ เพราะว่าไม่งั้นพี่ชายผมจะเป็นห่วงน่ะ เอาเถอะ แบบนี้ก็คงจะช่วยไม่ได้สินะ แต่ก่อนจากกันน่ะ ฉันขอกอดนายสักทีนึงก็แล้วกัน โห ไอ้ต้นกล้า อย่างฟินเลยอะ เดินทางกลับดีๆล่ะ เอาไว้ก็มาเที่ยวใหม่นะ นี่ถ้าคุณอยู่ในโลกเดียวกับผมก็ดีสิ ผมจะได้จีบคุณซะเลยน่ะ ฮะ นายว่าอะไรนะ เปล่าเปล่าผมแค่คิดอะไรดังไปหน่อย ผมไปแล้วนะ ในที่สุดก็กลับมาถึงบ้านได้อย่างสวัสดิภาพสินะพี่พีทครับผมกลับมาแล้ว ว่าไงล่ะเจ้าน้องชายตัวดีฉันเดาว่าคราวนี้แกคงจะไม่ได้ถูกไล่ฆ่ามาหรอกคงจะเจออะไรดีๆมาสิท่าดูจากสีหน้าแล้วน่ะ ก็ทำนองนั้นล่ะครับพี่พีทพอดีว่าผมไปแก้ปัญหาให้เขาด้วยการทำส้มตำน่ะฟังดูตลกใช่ไหมล่ะแล้วสาวคนนั้นเขาก็กอดผมเป็นรางวัลด้วยนะ แม่ร้ายนะเรานี่มิน่าหน้าบานเป็นจานดาวเทียม
คุณอาต้นกล้าครับ ผมน่ะอย่างเซ็งเลย วันเด็กปีนี้ดันเกิดโรคระบาดขึ้นมา ก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหน แถมคุณแม่ก็พาผมมาฝากไว้ที่นี่ซะอีก
เอาน่าเจ้าติวเตอร์อยู่ในนี้ก็ปลอดภัยกว่าไปข้างนอกนะเดี๋ยวอาทำขนมอร่อยๆให้กินดีกว่าจะได้อารมณ์ดีขึ้น
โห คุณอาต้นกล้าทำขนมเก่งจังเลย หอมแล้วก็น่ากินมากๆเลยครับ
แม่ของอาน่ะทำขนมขายตอนที่อาเด็กๆก็จะโดนแม่เรียกให้ไปช่วยทำอยู่ประจำเลย นี่ทำไมยังทำหน้าเหงาๆแบบนั้นอยู่อีกล่ะ
ขนมของคุณอาอร่อยมากครับ แต่ว่าวันเด็กทั้งทีมันน่าจะมีอะไรพิเศษหน่อย
เข้าใจแล้วล่ะงั้นมาทางนี้ดีกว่านะติวเตอร์
จะพาไปไหนเหรอครับ คุณอาต้นกล้า
ก็พาไปต่างโลกนะสิที่นั่นยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้มีโรคระบาดเหมือนพวกเรา
ว่าแล้วเชียว ถ้าจะพาหลานไปก็ดูแลกันดีๆล่ะ เจ้าต้นกล้า
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับพี่พีทนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สุดยอดของพี่เลยนะผมต้องขอขอบคุณนวัตกรรมล้ำหน้าที่พี่ทำขึ้นมาจริงๆนะครับ
โห ที่นี่มันเมืองอะไรกัน สีสันเยอะมากเลยครับ คุณอาต้นกล้า
เจ้าเครื่องทะลุมิติดูจะเลือกสถานที่ได้ถูกใจเด็กๆมากเลยดูเหมือนมันจะเป็นเมืองขนมหวานนะ
มีแต่กลิ่นขนมหวาน หอมอบอวนเต็มเมืองไปหมดเลยครับ
ติวเตอร์ดูโน่นสิบ้านหลังนั้นเป็นรูปทรงขนมเค้กเลยมันเป็นขนมจริงๆหรือเปล่านะ
ผมเองก็อยากรู้ เราไปดูกันดีกว่าครับ
ความรู้สึกเหมือนเข้ามาในเมืองมหัศจรรย์ยังไงอย่างนั้นเลย นี่มันขนมเค้กจริงๆด้วยล่ะติวเตอร์
จริงด้วยครับคุณอาต้นกล้า ครีมนี่รสชาติละมุนมากๆเลย
ตอนนี้ท่านพ่อของข้าแล้วก็แม่ของเจ้าก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เจ้าอย่ามาอ้อนวอนข้าเสียให้ยากเลยแคนดี้
ท่านพี่บราวนี่ข้าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของท่านก็จริงแต่ได้โปรดเมตตาข้าสักหน่อยเถิดข้ายังไม่มีเงินที่จะไปอยู่ข้างนอกได้
เรื่องนั้นมันเป็นปัญหาของเจ้าไม่ใช่ของข้าแคนดี้ หากเจ้าอยากมีเงินก็ไปร่วมแข่งประลองทำขนมให้เจ้าชายเสวยสิ
ข้าไม่กล้าหรอกนะท่านพี่ข้าไม่ได้ทำขนมเก่งถึงเพียงนั้น ถ้าคุณไว้ใจผม ผมว่าผมพอจะช่วยคุณได้นะครับ เอ๊ะ ท่านจะช่วยข้าได้แน่หรอ เจ้าชายทรงเบื่ออาหารเสวยอะไรก็เบื่อไปหมด ข้าไม่มั่นใจเลย
ก็ดี มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยยายนี่เป็นภาระข้าจะตายไป
คุณอย่าไปสนใจคนใจดำเลยนะครับ มั่นใจเถอะว่าถ้าเป็นอาหารจากโลกผมจะต้องได้ผลแน่นอน ผมนึกว่าจะไม่มีซะอีก ที่นี่ยังพอมีวัตถุดิบให้ทำนะครับเนี่ย ว่าแต่ขนมที่คุณบอกน่ะ ต้องใช้ส่วนผสมเยอะไหมคะ ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่น้อยครับ แต่ต้นทุนเนี่ยไม่มากแน่นอน มันเทศจ้า มีใบเตยแล้วก็กะทิคั้นสดด้วยนะ เดี๋ยวอีก10 นาทีเราจะย้ายไปข้างหน้าแล้วนะจ๊ะ เร่เข้ามาเลยจ้า ว้าว ผมกำลังต้องการอยู่พอดีเลยครับ คุณป้า ถ้าอย่างนั้นหนูขอเหมาหมดนี่เลยแล้วกันนะคะคุณป้า แหมขอบคุณมากเลยจ้า แล้วผมต้องไหว้ไหมครับเนี่ย ผมเจอมันเทศ พ่อหนุ่มนี่ช่างมีอารมณ์ขันจริงๆ ถ้าอย่างนั้นเวลาเจอมันเทศ มะเขือเทศ นกกระจอกเทศ ปลาหมอเทศ พ่อหนุ่มก็คงต้องไหว้หมดละจ้า <laughs> คุณป้านี่ตลกจังครับ เอาล่ะครับ คุณแคนดี้ ตอนนี้เราได้วัตถุดิบมาพร้อมแล้ว สถานที่ก็พร้อมด้วย เรามาเริ่มทำขนมกันเลยดีกว่า มันชื่อขนมอะไรนะคะ คุณต้นกล้า ไข่นกกระทาทอดครับ ชื่อแปลกจริง แล้วนี่ต้องทำอะไรคะ เอามันเทศมาปอกเปลือกครับ ไม่ต้องเครียดนะครับ มันไม่ได้ทำยากอะไรขนาดนั้น คุณต้องทำได้แน่นอน แล้วก็เอามันเทศที่ปอกมาล้างใช่ไหมคะ ใช่ครับ ล้างแล้วแช่น้ำปูนใสเอาไว้ จากนั้นเราก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ครับ ทีนี้ก็เอามานึ่งเหรอคะ ใช่ครับ เราจะนึ่งมันเทศจนมันสุก
คุณอาต้นกล้าครับ ผมอยากปั้นขนมจังเลย
เดี๋ยวได้ช่วยปั้นแน่นอนเจ้าติวเตอร์ แบบนั้นล่ะครับ เอามันที่นึ่งจนสุกแล้วมาบด เสร็จแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทราย และคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยแป้งมัน แป้งสาลี ผงฟู น้ำใบเตย แล้วนวดให้เข้ากัน นี่ถ้าได้ผงไมโลมาด้วยจะดีมากๆเลย เสียดายจังที่นี่ไม่มี
ถ้าเป็นผงไมโลแล้วก็ในกระเป๋าของผมมีนะครับ เอาที่ผมไปก็ได้
งั้นดีเลยเจ้าติวเตอร์ เดี๋ยวเราจะใส่ผงไมโลไปด้วยซะเลย ต่อไปก็ตามด้วยหัวกะทิกับไข่แดงที่เตรียมเอาไว้ จากนั้นนวดให้เข้ากัน จนแป้งนุ่มเนียนไม่ติดมือครับ แบบนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้แล้วครับ แล้วเราก็เอาไปหมักแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ผมเอาออกมาปั้นได้แล้วสินะ
ลุยเลยเจ้าติวเตอร์ โอเค ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเตรียมทอดกันดีกว่าครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันบัว เราจะใช้ไฟแรงช่วงแรกเพื่อให้น้ำมันมันเดือดก่อนครับ แต่เวลาที่เราจะทอด เราจะเบาไฟลง หยิบขนมลงมาทอดได้เลยครับ เจ้าติวเตอร์ ขอใบเตยตรงนั้นมาให้อาด้วยนะ
ได้เลยครับ
ถ้าเราใส่ใบเตยลงไปในน้ำมันเวลาทอด จะช่วยให้มีกลิ่นหอมครับ เวลาสุกแล้วเอาขึ้นมาต้องโยนสูงแบบนั้นเลยเหรอคะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับ ผมแค่โชว์ power เฉยๆ
กลิ่นมาจากทางนี้แน่ๆเลยพวกเรา ขนมอะไรกัน
นั่นน่ะสิ ไม่เคยได้กลิ่นขนมอะไรที่มันหอมเตะจมูกแบบนี้มาก่อนเลย
เด็กๆ ทางนี้จ้า มารับขนมไปกินกันนะ รับรองว่าสูตรนี้กินแล้วต้องติดใจแน่ๆ
ใช่เลย อร่อยมากๆครับ คุณอาต้นกล้า
เอาล่ะ ทีนี้ก็เข้าแถวนะ ห้ามแย่งกันนะจ๊ะ ในที่สุดก็ถึงวันประลองแล้วนะ
หวังว่าคุณแคนดี้เขาคงจะชนะนะครับ
เชื่อใจเถอะ สูตรนี้น่ะ เป็นสูตรที่แม่อาทำขาย ส่งอาเรียนเชียวนะ
เฮ้ยนี่เหรอ คู่แข่งของฉัน แค่ขนมบ้านๆแค่เนี้ย จะมาสู้เค้กอลังการของฉันได้ ว่าแต่ขนมอะไรก็ไม่รู้ หน้าตาแปลกๆ
นี่พวกเจ้าทั้งสองคนทำขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ
เพคะ ของหม่อมฉันเป็นเค้กที่สวยงาม
ส่วนของหม่อมฉันเป็นขนมไข่นกกระทาเพคะ ข้าว่าขนมเค้กของเจ้าสวยงามก็จริง แต่รสชาติจำเจเกินไป รสนี้ข้าพบได้ทั่วไปในอาณาจักรขนมหวานของเรา
อะไรกัน ไม่ทรงโปรดเหรอเพคะ
ส่วนของเจ้าลูกกลมๆเช่นนี้แปลกตาดี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ขนมรสแบบนี้ข้าไม่เคยกินมาก่อนเลย
เป็นอะไรไปหรือไม่พะยะค่ะเจ้าชาย หากนางใส่อะไรแปลกปลอมลงไปข้าจะจัดการนางเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ มันอร่อยมากต่างหาก เจ้าชื่ออะไรน่ะ หม่อมฉันชื่อแคนดี้เพคะ เอาละแคนดี้ ขนมของเจ้ายอดเยี่ยมมาก ข้าขอประกาศว่าเจ้าเป็นผู้ชนะในการประลองแข่งขนมหวานครั้งนี้ ขอบพระทัยเพคะ เจ้าทำให้ข้าถูกใจและมีความสุขเป็นอย่างมาก ข้าจะแต่งตั้งเจ้าให้ขึ้นเป็นราชินี
อะไรกัน ขนมหน้าตาแปลกๆนั่นนะ เป็นไปไม่ได้
ขอบคุณคุณต้นกล้ามากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับ เพราะคุณมีความสามารถด้วยแหละ ถึงได้ทำได้
ยินดีด้วยนะครับ คุณแคนดี้
พวกเราคงต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ เดินทางปลอดภัยนะคะ เป็นไง มาต่างโลกสนุกไหมเจ้าติวเตอร์
หายเบื่อเลยล่ะครับ คุณอา
อ้าว กลับกันมาแล้วเหรอทั้งสองหนุ่ม
ครับ คุณลุงพีทสนุกมาก ๆ เลย คุณอาต้นกล้า แล้วผมจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบนี้อีกไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าติวเตอร์เป็นเด็กดี
เย้ ดีใจที่สุดเลยครับ
ไม่อยากดูคนเดียวต้องกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆแล้วล่ะค่ะ ส่วน FC ใหม่ถ้าถูกใจเมือง Lovely Sakura ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย